สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นและแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกัน ใกล้วันหยุดยาวแล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปไหน และต้องการหาซีรีส์ญี่ปุ่นดูอยู่แล้วแล้วก็ วันนี้บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นคัดซีรีส์ญี่ปุ่นที่สตรีมมิ่งลงใน Netflix ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว จนถึงมีนาคมปีนี้นะครับ ปี 2024 มาฝากกัน จริงๆ มันมีหลายต่อหลายเรื่องมากๆเลย แต่ว่าคัดมา 15 บวก 1 เรื่อง คัดมาฝากเรื่องที่ดูแล้วสนุกคุณภาพดี ดูแล้วรู้สึกว่าอยากป้ายยาให้ผู้ชมไปลองตามดูกันนะครับ การันตีว่าสนุกทุกเรื่อง เน้นย้ำอีกทีว่าคัดเฉพาะที่สตรีมมิ่งแบบเต็มเรื่องจบครบทุกตอนเรียบร้อยแล้ว ลง Netflix ตั้งแต่มกราคมปี 2023 จนถึงมีนาคมปี 2024 เรื่องที่สตรีมมิ่งไปก่อนหน้านี้ ผมเคยแนะนำไปแล้วเมื่อคลิปแรกๆเลยนะครับ ลองไปย้อนฟังกันได้นะ ส่วนเรื่องที่มาหลังจากมีนาคมก็คือเรื่องที่มาหลังจากที่เทปนี้ on air นะครับ เรียกว่าเทปอะเก่ามาก หลังจากที่ EP นี้ on air นะครับ รอคลิปในอนาคตนะจ๊ะ โอเค เข้าใจตรงกันแล้ว มาเริ่มต้นกันเลยว่ามีซีรีส์ญี่ปุ่นใน Netflix เรื่องไหนที่น่าดูบ้าง คัดมาฝาก 15 บวก 1 เรื่อง มีติ่งไว้ 1 เรื่อง สงสัยกันละสิว่าติ่งไว้ทำไม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง มาดูกันเลยดีกว่าครับ ขอเริ่มจาก Quartet Series แนวชีวิตมิตรภาพ นักดนตรีเครื่องสาย 4 คนที่บังเอิญเจอกันและฟอร์มวงดนตรีเครื่องสายบรรเลงเพลงคลาสสิก แต่ในความบังเอิญนั้นกลับมีเรื่องราวสุดลึกลับและเงื่อนงำซุกซ่อนจากอดีต คำโกหก และบาดแผลของพวกเขา พบความซึ้งใจของมิตรภาพจากชีวิตแปลกๆของคนแพ้ที่เป็นแค่ควันจางๆ การรวมตัวกันของสุดยอดฝีมือมัตสึทาคาโกะ มิซึชิมะฮิคาริ ทาคาฮาชิอิเซ มัตสึดะริวเฮ และบทแจ้งเกิดของโยชิโอกะริโฮ Quartet เรื่องต่อมา MIU 404 คู่หูสืบตระเวน 404 ซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนสอบสวน หน่วยสืบตระเวนที่ 4 กับภารกิจสำรวจมุมอับของญี่ปุ่น ที่จะพาคุณไปพบกับอาชญากรรมที่แฝงเร้นอยู่ในสังคม กับกลุ่มตำรวจที่แตกต่างกันสุดขั้ว แต่คุณจะหลงเสน่ห์ของพวกเขา อายาโนะโกพบโฮชิโนะเกน ร่วมด้วยอโซคุมิโกะ ฮาชิโมโตะจุน มิซึคามิโคชิ และสุดะมาสกิกับบทร้ายสุดขั้ว MIU 404 คู่หูสืบตระเวน 404 เรื่องต่อมาโกเมเนะเซชุน Saving My Stupid Youth ซีรีส์แนวคอมเมดี้และ Coming of Age สุดเฮฮา เมื่อโรงเรียนชายล้วนและหญิงล้วนต่างศาสนาซึ่งเป็นอริกันมานานแสนนาน มีเหตุให้ต้องรวมห้องเรียนกัน ความอลหม่านจึงบังเกิดพร้อมเสียงฮา มิตรภาพ การชำระแผลใจในอดีต และรายการวิทยุท้องถิ่นที่จะมากระตุกต่อมฮา นิชิกิโดเรียวพบมิซุชิมะฮิคาริ และนักแสดงชั้นนำอีกคับคั่ง ในโกเมเนะเซชุน Saving My Stupid Youth เรื่องต่อมา The Full-Time Wife Escapist ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ เมื่อหญิงสาวจบปริญญาโทแต่หางานทำไม่ได้ เธอตกลงปลงใจมาทำงานบ้านให้อดีตของลูกน้องพ่อ ก่อนพบว่าเธอรักการทำความสะอาด แต่ครอบครัวดันจะย้ายถิ่นฐาน ซึ่งเธอไม่อยากย้าย เธอจึงทำสัญญาแต่งงานหลอกๆกับอดีตลูกน้องของพ่อเพื่อให้ได้ทำงานต่อ ก่อนจะเกิดเป็นความรักขึ้นมาอย่างจริงจัง อารากาคิยูอิพบโฮชิโนะเกนใน The Full-Time Wife Escapist เรื่องต่อมา Informa ข่าวลับอันตราย ซีรีส์แนว thriller action ผู้สื่อข่าวแท็บลอยด์สู้ชีวิตและสายข่าวอดีตยากุซ่าจอมเอะอะผู้กว้างขวาง ทั้งคู่ร่วมมือกันขุดคุ้ยเบาะแสเพื่อทำข่าวเหตุฆาตกรรมคนใหญ่คนโตในบ้านเมืองอย่างโหดเหี้ยม ก่อนจะพบว่านี่เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่อง คิริทานิเคนตะ พบซาโนะเรโอ คิตะคณะ และโมริตะโก ใน Informa ข่าวลับอันตราย เรื่องต่อมา Story of My Family ซีรีส์แนวครอบครัวดราม่าและคอมเมดี้ เมื่อลูกชายคนโตของคณะละครโน ออกจากบ้านเพื่อไปเป็นนักมวยปล้ำ หลายสิบปีผ่านไปเมื่อพ่อผู้เป็นศิลปินแห่งชาติล้มป่วย เขาได้ retire จากอาชีพมวยปล้ำและกลับเข้าตระกูลอีกครั้ง ท่ามกลางความรักและความขัดแย้งของพี่น้อง รวมถึงเรื่องราวแผลใจระหว่างสายเลือด ที่รอการเยียวยา นางาเสะโทโมยะ พบนิชิดะโทชิยุกิ โทดะเอริกะ คิริทานิเคนตะ เองูจิโนริโกะ และนากายาม่าเคนโตะใน Story of My Family เรื่องต่อมา Heaven and Hell Soul Exchange Series แนว thriller สืบสวนสอบสวน เมื่อตำรวจหญิงตงฉินฝีมือดีตามสืบคดีฆาตกรรมสุดโหด จนเธอพบผู้ต้องสงสัย แต่โชคร้ายเกิดอุบัติเหตุทำให้วิญญาณของเธอสลับร่างกับผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นชายโปรไฟล์ดี แต่มีเงื่อนงำปริศนาเกินคาดเดา อายาเซฮารุกะ พบทาคาฮาชิอิเซใน Heaven and Hell Soul Exchange เรื่องต่อมา The Days วันวิบัติ ซีรีส์แนวดราม่าภัยพิบัติและสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวของผู้คนที่เกี่ยวข้องกับฟุกุจิมะไดอิจิ โรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งต้องเผชิญกับมหันตภัยสุดเลวร้าย เมื่อเกิดแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่มจนเกิดความเสียหาย และทำให้สารกัมมันตรังสีปนเปื้อน ยาคุโชโคจิ พบทาเคโนอุจิยูทากะ และนักแสดงชั้นนำจากญี่ปุ่น พลาดไม่ได้กับซีรีส์ที่สร้างจากเรื่องจริง The Days วันวิบัติ เรื่องต่อมา Let's Get Divorced หย่ากันดีกว่า ซีรีส์แนวคอมเมดี้จิกกัดเสียดสีสังคมญี่ปุ่น เรื่องราวชีวิตคู่ของนักการเมืองสุดหยำเป กับนางเอกอันดับหนึ่งของวงการที่ชีวิตหน้าจอดูหวานแหวว แต่หลังจอนั้นอยากหย่ากันเต็มที่ แต่ไม่สามารถหย่าร้างกันได้เพราะภาพลักษณ์ที่ทั้งคู่สร้างไว้ และเป็นช่วงที่การเมืองเดือดทำให้ทั้งคู่ยังต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน มัตสึสกะโทริ พบนากะริอิสะ รวมด้วยนิชิกิโดเรียว อิทยะยูกะ และฟุรุตะอาราตะใน Let's Get Divorced หย่ากันดีกว่า เรื่องต่อมา Until the Cherry Blossom Falls ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่า 7 ปีหลังจากเพื่อนชายคนสนิทเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุ หญิงสาวกลับมายังบ้านเกิดที่จังหวัดนากาโนะอีกครั้ง แล้วปาฏิหาริย์ใต้ต้นซากุระก็บังเกิด เมื่อเพื่อนชายคนสนิทได้ฟื้นคืนชีพ แต่เขายังคงเป็นเด็กหนุ่มวัย 17 เหมือนเดิม สัมผัสความซาบซึ้งที่มาพร้อมเงื่อนไขของเวลา ก่อนซากุระจะร่วงโรย ซาโนะฮายาโตะพบอิโตโยะมาริเอะใน Until the Cherry Blossom Falls เรื่องต่อมาโตเกียว MER ซีรีส์แนวการแพทย์สุดระทึก หน่วยแพทย์ฉุกเฉินเคลื่อนที่สุดไฮเทคนำทีมโดยแพทย์ผู้ทุ่มเทและกล้าหาญ แต่เขามีอดีตคลุมเครือ กับภารกิจช่วยเหลือประชาชนโดยมุ่งหวังให้ยอดผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์ซูซูกิเรียวเฮพบคาคุเคนโตะ นานาโอะ และอิชิดะยูริโกะ พร้อมนักแสดงชั้นนำอีกคับคั่ง ในซีรีส์แนวการแพทย์ยอดนิยมโตเกียว MER เรื่องต่อมา Vivant ตายไม่ได้ ซีรีส์แนวสายลับสืบสวนสอบสวนและผจญภัย เมื่อเกิดการโอนเงินระหว่างประเทศผิดพลาด ผู้จัดการแผนกจึงต้องเดินทางจากญี่ปุ่นไปยังประเทศเบลคา เพื่อทวงเงินคืน แต่กลับต้องพบเจอการผจญภัยสุดห้ำหั่นที่ยากเกินคาดเดา มาพร้อมอดีตของตัวเขาที่ไม่สามารถบอกใครได้ และองค์กรลับสุดยอดที่มาพร้อมภารกิจปริศนา ซีรีส์ production สุดอลังการทุ่มทุนสร้างกว่า 100 ล้านเยนทุกตอน ถ่ายทำกันไกลถึงประเทศมองโกเลีย นำแสดงโดยซากาอิมาซาโตะ พบอาเบะฮิโรชิ ยาคุโชโคจิ นิไคโดฟูมิ มัตสึสกะโทริ และนักแสดงอีกคับคั่ง สัมผัสรสชาติใหม่ของซีรีส์สายลับจากญี่ปุ่น ใน Vivant ตายไม่ได้ เรื่องต่อมาโคโนโดริหรือ Dr. Storks อัศจรรย์ของชีวิต ซีรีส์แนวการแพทย์ สูตินรีแพทย์ไฟแรงซึ่งเป็นอัจฉริยะด้านเปียโน เขาได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อนำพาเหล่าคนไข้ ข้ามผ่านการคลอดบุตรที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์และความท้าทาย หนึ่งในซีรีส์การแพทย์ที่ดีและสมจริงที่สุดของญี่ปุ่น อายาโนะโก พบโฮชิโนะเกน มัตสึโอกะมายู โยชิดะโย และซากางุจิ เคนทาโร่ ในโคโนโดริหรือ Dr. Storks อัศจรรย์ของชีวิต เรื่องต่อมานะครับ Brush Up Life หรือ Rebooting ชีวิตใหม่ ผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุ เมื่อเดินทางถึงยมโลก เธอได้รับข้อเสนอว่าจะไปเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ หรือจะ reboot เกิดเป็นร่างเดิมคนเดิม เธอเลือก reboot เกิดเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเก็บตกรายละเอียดของชีวิตที่ทำพลาดไปในชีวิตแรก หนึ่งในซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิงญี่ปุ่น และเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดประจำปี 2023 นะครับ ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ญี่ปุ่นที่ต้องดู อันโดซากุระพบคาโฮะ คินามิฮารุกะ มิซึคาวะอาซามิ โซเมทานิโชตะ และนักแสดงชั้นนำอีกคับคั่งจากญี่ปุ่น ติดตามได้ใน Brush Up Life หรือ Rebooting ชีวิตใหม่ เรื่องต่อมา House of Ninja ซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนและครอบครัว หลายปีนับจากหันหลังให้ชีวิตอันตรายของเหล่านินจา ครอบครัวนินจาครอบครัวสุดท้าย ต้องกลับมาปฏิบัติภารกิจลับ เพื่อหาทางหยุดยั้งภัยคุกคาม ที่ค่อยๆ คืบคลานประเทศญี่ปุ่น นำแสดงโดยคาคุเคนโตะ รวมด้วยเองูจิโยสเกะ ทาเอะคิมุระ และโยชิโอกะริโฮ ติดตามภารกิจลับสุดยอดได้ใน House of Ninja และแถมให้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นซีรีส์พิเศษหนึ่งตอนจบลง Netflix อย่างเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย กับ Trespassers บุกมาปล้น ซีรีส์แนวตลกร้าย เมื่อแม่บ้านจอมเป๋อสองคน และสาวคลั่งซีรีส์สืบสวน รวมตัวกันวางแผนบุกปล้นบ้านเจ้านาย ที่มีข่าวซุบซิบว่าเจ้านายคนนี้ไม่จ่ายภาษี ภารกิจบุกรุกครั้งนี้ จึงเป็นการปล้นคนรวยช่วยคนจน เต็มไปด้วยความตลกร้าย ที่ตลกร้ายกาจและฉลาดในการเล่าเรื่องนำแสดงโดยคิคุจิริงโกะ ฮิไรวะคามิ และโยชิดะโย Trespassers บุกมาปล้น และนี่คือซีรีส์ญี่ปุ่น 15 บวก 1 เรื่อง เรียกง่ายๆว่า 16 เรื่องจาก Netflix ที่เริ่มสตรีมมิ่งตั้งแต่มกราคมปี 2023 จนถึงณตอนนี้นะครับ คัดมาฝาก 16 เรื่องให้ไปตามดูกันในช่วงวันหยุดยาวเดือนเมษายนนะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะ ถ้าชอบเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ ชอบเรื่องไหนก็เม้นบอกกันได้นะครับ และจะดีมากๆเลยถ้าช่วยแชร์คลิปนี้ต่อไปให้คนอื่นๆ ได้รู้ว่าซีรีส์ญี่ปุ่นสตรีมมิ่งลงใน Netflix เยอะกว่าที่เขาคาดคิด ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจทั้งคอมเมนต์ ทั้งไลค์ ทั้งแชร์ แล้วก็ทั้งยอดวิวด้วยนะครับ ดูซีรีส์ญี่ปุ่นให้สนุกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ